สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์คค่ะ พบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีค่ะ ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของเรานะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะสุดยอดกูรูของเราก็จะเป็นกูรูขนมไทยนะคะที่เอ่ยอ้างว่าเป็นกูรูได้เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ฟัง ขายดีขนาดรายได้วันละแสนขอย้ำนะวัน daily daily วันละแสนไม่ใช่เดือนนะคะซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นไปได้ยังไงขายขนมไทยเนี่ยนะวันละแสนเป็นไปแล้วนะคะก็คือแม่พิมพ์ใจตะโก้กะทิสดตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะเจ้าของร้านมาเองพี่พิมพ์ใจเนียมเผือกสวัสดีค่ะพี่พิมพ์ใจค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหหมายถึงว่าเคยขายได้วันละแสนเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ ขายได้วันละ 10,000 ชิ้นอะ
วันละ 10,000 ชิ้น
วันละ 10,000 ชิ้น
อันนี้คือเขาซื้อไปขายต่ออย่างนั้นเหรอพี่หรือว่า
ไม่ ไม่อะคือลูกค้าเนี่ย ช่วงที่เศรษฐกิจดี ๆ อะ พอ 7 โมงเนี่ยลูกค้าก็มาต่อแถวกันแล้ว
7 โมงเช้า
7 โมงเช้าตลาดน้ำอะ คือสมัยนั้นน่ะตลาด้น้ำอะเขาจะเปิดกันสายเนาะ
โอ ใช่ใช่
แล้วพอเราได้ร้านเนี่ย เราเป็นคนที่ขายตลาดสดมาก่อนไง
อ๋อเราก็ตื่นเช้า
เราก็ตื่นเช้าเราอยู่บ้านเราก็บอกไปตลาดกันดีกว่า
เออ
เราไม่ต้องรอสายหรอก เราก็ไปตั้งร้านประมาณตี
ใช่
5 ตั้งเตรียมนู่นเตรียมนี่ พอลูกค้ามาเริ่มมา พอหลัง ๆ เขารู้อะ 7 โมงก็ต่อแถวแล้ว
โอ้แม่ค้ามาเร็วลูกค้าก็มาเร็วเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าในตลาดน้ำคลองลัดมะยมก็คือเจ้าแม่พิมพ์ใจเปิดร้านก่อนใคร
ใช่ค่ะ
โอ้ลูกค้าก็มาเลย
มาเลย
นี่ถามหน่อยนะคะที่พี่พิมพ์ใจขายตะโก้กะทิสดจนแบบมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยทำมากี่รุ่นละโด่งดังอย่างนี้
ถ้าตัวของตะโก้เองเนี่ย
สืบทอดกัน
เราทำมาตั้งแต่เด็ก เพราะพ่อเราอะสอนให้ พ่อชอบกินตะโก้ แล้วก็เราก็ทำกินกันในครอบครัว
อ๋อ
แล้วที่บ้านเราเนี่ย
อ๋อ
เราอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบครอบครัว เขาเรียกอะไรนะ ช่างขนมหวานน่ะ
อ๋อมีฝีมือเรื่องขนมหวาน
มีฝีมือใช่ จะมีหลาย ๆ หลาย ๆ คนหนึ่งเก่งอย่างหนึ่ง อาเขาก็จะเก่งเรื่อง สาลี่
อ๋อ
พี่สาวก็จะเก่ง พี่สาวลูกลุงเนี่ยก็จะเกี่ยวกับทองหยิบทองหยอด เม็ดขนุน
อ๋อขนมมงคล
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ มะพร้าวแก้ว
ค่ะ
แล้วพ่อเนี่ยก็ชอบตะโก้ แล้วแม่ก็ชอบทำเปียกปูน
อืม อันนี้ก็เรียกว่าตระกูลเชฟของหวานเออนะฮะตระกูลกุ๊กของหวานว่าอย่างงั้น
ก็คืออยู่กันแบบอยู่ เราก็คิดว่ามันไม่ใช่เป็นกุ๊กหรือเป็นเชฟ สมัยก่อนเราคิดว่ามันเป็นชีวิตปกติอะ
อา ใครมีฝีมือก็มาทำให้คนอื่นกินกันงานบุญงานอะไรอย่างงั้นเหรอพี่พิมพ์ใจอ๋อ
ใช่ ทำรวมๆ กันใช่ ใช่เพราะ ว่าสมัยก่อนเราไม่มีขนมซื้อ ใช่ไหม
เออใช่ต้องทำเอง
เราต้องทำกินเอง เราจะกินอะไรเราก็ทำกินกันแบบเนี้ย
แล้วพี่พิมพ์ใจนี่ตั้งแต่เล็กเติบโตขึ้นมานี่ก็คือทำอาชีพพวกขายขนมไทยทำขนมไทยอย่างงี้ไหมคะ
ไม่อะไม่
อ้าว
แม่ขายผัก
อ๋อคุณแม่ขายผัก
ขายผัก ขายผัก ขาย ผลไม้ขายตามฤดูกาลแบบเนี้ย
อาแล้วพี่พิมพ์ใจล่ะ
แต่ว่าขนมเนี่ยเราก็ช่วยแม่ขายของในตลาด
อืมๆ
แล้วก็ทำ ดูแลของที่แบบว่าเวลาแม่ไม่อยู่เงี้ยขายเห็ดขายอะไรแบบเนี้ยขายเห็ดฟางอะ
อ๋อ
แต่ว่าขนมเนี่ยเราทำกินเราไม่ได้
ทำกินกันเอง
ทำกินกันเอง
อ๋อ
จนว่าเราได้ย้ายมาอยู่กรุงเทพอะแม่ก็ยังมาขายผักอยู่
ตอนแรกอยู่จังหวัดไหนครับพื้นเพ
อยู่ลพบุรีอะ
อ๋อคนลพบุรี
คนลพบุรี
อ๋อคนวังนารายณ์นะนี่
ใช่วังนารายณ์ขายของอยู่ข้างวังสมัยก่อน
ใช่ไหม โอ้ใครขออยู่ข้างวังแสดงว่าพี่ชาติที่แล้วพี่อาจจะเป็น คนในวังเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะนา
<laughs> ท้าวทองกีบม้า <laughs> เป็น
อ๋อ <laughs> ลูกหลานลูกหลานเอายะเอออันนี้คือเราดูบุพเพสันนิวาสมานิดหนึ่งช่อง3 นะคะเสร็จแล้วก็พอมาอยู่กรุงเทพก็ยังขายผักอยู่
ลูกหลานลูกหลาน <laughs> ขายผักอยู่
ยังไม่ได้ขายขนมใช่ไหม
ยังไม่ได้ขายขนมอะแล้วเราก็
อ๋อ
ไปทำงานไงเราไม่ชอบขายของ
อ๋อก็คือไปเป็นพนักงานไปเป็นลูกจ้างเขา
ไปเป็นคนงานสกรีนผ้า
อ๋อ
สกรีนผ้าเนี่ยเดินทั้งวันได้35 บาท
โอ้โฮ
สมัยนั้นเมื่อสัก30 กว่าปีอะเนาะ
อ๋อๆๆตาม garment ตาม garment
ตามการเมนต์ใช่สกรีนผ้าโอ้โหสีเหม็นมาก
อืมๆ เออ
แล้วเราก็เดินเดินจนขาเราบวมเงี้ยแต่แม่ก็ขายผักแม่ก็บอกว่า เออมาช่วยแม่ขายของ
ค่ะๆ
ก็ไปซื้อหน่อไม้มาต้มสมัยนั้นยุคนั้นเมื่อ30 ปีแล้วซุปหน่อไม้ขายดีมากใช่ไหม
อ๋อแปรรูปเอาดอกไม้หน่อไม้สดมาต้ม
เราก็เลยไปเอาหน่อไม้มาต้มแล้วขายให้คนที่เขาขาย
อือฮึๆ
ซุปหน่อไม้
จ้ะๆ
วันละ3 ปี๊บแล้วก็มานั่งเขียนให้เป็นเส้นๆเส้นๆเงี้ยแล้วก็ไปต้มใบย่านาง
เออๆ ค่ะ
แล้วตอนหลังนี้เราก็ มารับจ้างซักผ้า
โอ้โฮสู้เหมือนกันนะเนี่ยทำทุกอย่างนะ
รับจ้าง รับจ้างซักผ้าโอ้โหซักผ้าสมัยนั้นเครื่องซักผ้ามันยังไม่ค่อยมีซักผ้าสมัยนั้นดีมาก แต่เริ่มต้นซักคนหนึ่งก็แค่300เองนะสมัยนั้น
ต่อเดือน
ต่อเดือนนะ300
อ๋อนี่แสดงว่าขายผักก็ทำมาแล้ว
ใช่
garment เป็นคนสกรีนลายบนเสื้อก็ทำมาแล้ว
จ้ะ
ต้มหน่อไม้ขายก็ทำมาแล้วนะคะนี่แล้วยังมี
จ้ะ
รับจ้างซักผ้าก็ทำ
รับจ้างซักผ้า
มีทำอะไรอีกคะ
แล้วก็มี ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
มี โอ้โฮก๋วยเตี๋ยวเรือก็ทำ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้นี่หลายอาชีพเลยนะเนี่ย
แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนแบบ ก่อนที่จะมาขายของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็ไปรับจ้างล้างจานอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
โอ
ตามร้านก๋วย้เตี๋ยวอะไรเงี้ยเราก็ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวเข้ามาไง
สู้ทุกนัดสู้ทุกแบบ
คือเอาง่ายๆแล้วถ้าใครจ้างเราอ่ะเป็นตังค์เราทำหมด
แล้วก่อนที่จะมาขายขนมไทยอาชีพสุดท้ายพี่พิมพ์ใจ
อาชีพสุดท้ายขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก่อนมาทำขนม ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือขายดอกไม้ขายพวงมาลัยก่อน
แล้วมัน เอาขายพวงมาลัยจ้ะ
เออขายพวงมาลัยก่อนคือตอนนั้นน่ะเรา ตอนที่เราอยู่วังนารายณ์เนี่ย ตอนที่เราอยู่ลพบุรีเนาะ แล้วแม่ก็เอาไปฝากไว้ที่ร้านขายหนังสือ เราก็จะส่งหนังสือพิมพ์อะ
อืม
ส่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้าอะตามรอบๆวังในเมืองอะ
ค่ะ ค่ะๆ
เราก็ไปเดินไปเห็นเขาใส่บาตรอะ
อือฮึ
ใส่บาตรเขาขายดอกไม้เขาดอกไม้เขาสวยเราอยากขายพวงมาลัยอะ
อา
เรามีความรู้สึกเราชอบดอกไม้
ค่ะๆ
แล้วเราก็ได้มาขายจริงๆ10 ปี
โอ้โฮ อันนี้เชี่ยวชาญเลยนะถ้าขายถึง10ปีนี่ร้อยมาลงมาลัยอะไรสบายเลยอุบงอุบะได้หมด
ไลฟ์ได้หมดอะ ได้หมดแหละ
แล้วเกิดอะไรขึ้นถึงได้มา เปลี่ยนจากขายก๋วยเตี๋ยวเรือขายพวงมาลัยแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวเรือมาทำขนมไทยขายเพราะอะไรครับพี่
คือตอนนั้นเราขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแล้วเรายืนนานไงพอยืนนานแล้วเหมือนกับ
อ๋อ
มันมีอักเสบ
อ๋อเข้าใจ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อาๆเพราะคนขายก๋วยเตี๋ยวเรือมันก็ต้องยืนลวกเส้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ยืนลวกนานๆอย่างเงี้ยแล้ว
เออใช่ๆๆ
พอดีจังหวะว่าเราหยุดร้านอยู่แล้วร้านขนมที่เขาขายอยู่อะแกก็ป่วยด้วย แกก็เลิกไปเลยแล้วแผงขนมมันว่าง
อืมๆ ค่ะ
เพื่อนก็เลยบอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนมาขายขนมล่ะมันจะได
อ๋อ จะได้ไม่ต้องยืนเหร้อ
ไม่ต้องยืนเหนื่อยนานอะไรอย่างงี้ไม่ต้องล้างจาน
อา เออมีเหตุผลนะ
เออเราก็เออดีเว้ยเราไม่ต้องมานั่งคั่วพริกไม่ต้องปั่นน้ำส้ม
พี่พิมพ์ใจพี่พิมพ์ใจตัดสินใจเปลี่ยนจากขายก๋วยเตี๋ยวมาขายขนมไทยเพราะแผงมันว่างพอดีแล้วประกอบกับสุขภาพเราก็ไม่ค่อยเหมาะแล้ว
แผงมันว่างพอดี ไม่ค่อยดีใช่
ไม่ค่อยเหมาะจะไปยืนนานๆขายก๋วยเตี๋ยวแต่ตอนมาขายขนมไทยเนี่ยเราตั้งหลักยังไงบ้างเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เราคิดอย่างงี้ก่อนว่าเออขนมที่เราทำเป็นก่อนทีแรกเรายังไม่ขายตะโก้
อา อ้อ เอาใกล้ตัว
เอาใกล้ตัวก่อนก็ขนมที่มันเป็นขนมพวกข้าวเหนียวเปียกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อกล้วยบวชชีเต้าส่วนบวชฟักทองอาของหวานถ้วย
กล้วยบวชชีเต้า ใช่อะไรแบบนั้นน่ะสังขยา
เออ
ข้าวเหนียวสังขยาอะไรแบบนี้ทำไปก่อน
อื มๆๆๆ
แล้วพอเราขายไปเนี่ย ปัญหามันเกิดตรงที่ว่าหน้ามะม่วงอะเราขายข้าวเหนียวดีมาก
อ้อข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โฮสุดยอด
แต่ปัญหาเรามาเกิดตรงที่ว่าอยู่ๆมะม่วงมันก็หมดเพราะมันเป็นฤดูกาล
อ้าวคราวนี้เราก็ขายน้อยลงขายได้น้อยลงสิ
ก็ขายน้อยลงยอดมันก็ตก
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้แล้วก็เราก็ต้องคิดขนมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะ จนก็ลูกก็บอกว่าแม่หนูเห็นเขาขายขนมตะโก้ไม่เห็นแม่มีร้านขนมตะโก้เลยขนมร้านแม่ไม่มีขนมตะโก้
อืม เอออะฮะ
บอกอ๋อแม่ขี้เกียจเย็บกระทง
อ๋อแม่ขี้เกียจเย็บกระทง
<laughs>
เออพูดถูกนะเพราะว่าถ้าเราขายกล้วยบวชชีขายเต้าส่วนขายบวชฟักทอง
ใช่มันตักเลยไง
มันตักเลยใส่ถ้วยแต่ถ้าคุณซื้อตะโก้มันมี2ขั้นตอนมันทำเสร็จมันต้องทำภาชนะใส่ขนมอีกรอบหนึ่ง
ใช่
พี่ก็เลยไม่ขาย
ไม่ขาย แต่ลูกบอกว่าแม่สงสัยแม่จะโกหก
<laughs> เออ
เหมือนแบบเขาก็จะยั่วเราให้เราทำแบบ
โกหกว่าอะไรคะ
โกหกว่าทำเป็น
<laughs>
<laughs>
นี่อภิชาตบุตรนะใช้วิธีหลอกล่อแม่เอาลูกบอกว่าแม่ทำไม่เป็นมั้ง
ใช่ รู้ว่า แม่ทำไม่เป็นหรอกแม่สงสัยจะโกหก
ไอ้ยะ
เขาหลอก
ไอ้ยะ
เขาพูดอย่างงี้นะ
ลูกใครวะเนี่ยฉลาดจัง <laughs>
<laughs> แล้ว เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย ลูกคิดกับเราอย่างงี้ไว้ไม่ได้นะ
ไอ้ยะ มันดูหมิ่นแม่พิมพ์ใจซะแล้ว
<laughs> ไม่ได้เราก็เลยทำรุ่งขึ้นอีกวันเราก็ทำเลยนะ
เออๆ
120ชิ้นหมดทุกอย่างหมดก่อนทุกอย่างเลย
ตะโก้เรา120ชิ้นหมดเลย
120ชิ้น เราทำขนมตั้งแต่ตี 2
อือฮึ
มันเราก็ตอนมันเป็นตลาดเช้าเนี่ยเราจะทยอยขายตั้งแต่ตี 5เนี่ยเราจะ
อาๆ
ตี 5เนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มทำตะโก้
ค่ะๆ
เราก็ทำไปหยอดไปอะไรเงี้ยคือแบบว่าเราทำอย่างอื่นด้วยไง
ทำไปขายไปสลับกันหลายอย่าง
ทำไปกันไป สรุปแล้วลูกค้ามาต่อแถวรอตะโก้120ชิ้นคนละ10ชิ้นน่ะคนละ10ชิ้นน่ะ11คนหมดแล้วอะ
โอ้โฮคนที่13โมโหเลยอยากจะเคืองแม่ค้าเลยผมรอตั้งนานแล้วมันหมดแล้วนี่เออ
เราก็เลยเอ๊ะทำไม เราก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
แล้วก็หมด
ก็หมดจนมาอยู่ที่300ชิ้นต่อวัน แต่ตอนนั้นเรายังขายหลายอย่างไง
อ๋อ ค่ะๆ
300ชิ้นเนี่ยถือว่างานหนักแล้วนะ
ค่ะๆ
เพราะเราต้องเตรียมมันเชื่อมกล้วยเชื่อมอะไรต่ออะไรนึ่งมูนข้าวเหนียวนึ่งสังขยาอะไรแบบเนี้ยทั้งวันเลย
อืมๆ ค่ะ แล้วพี่พิมพ์ใจสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมตะโก้กะทิสดฉันมันขายดีขนาดถึงขั้นคนมายืนรอต่อตั้งแต่ยังทำไม่เสร็จเลยเหรอสงสัยไหมคะ
สงสัย
แล้วได้มาย้อนนึกดูไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
เราก็เลยไปหาซื้อตามที่เขาขายกันน่ะมาชิม
อืม อืม
ของเรามันแตกต่าง
แตกต่างยังไงคะ
แตกต่างตรงที่ว่าของเราเนี่ยมันหวานมันแล้วกะทิเราเข้มข้น
ใช้กะทิสดจริงๆหรือกะทิกล่อง
กะทิสดกะทิสดจริงๆมะพร้าวใช่คั้น
มะพร้าวมาคั้นเลย อ๋อ
สดๆเลยแบบเนี้ยแล้ว แป้งในตัวของแป้งที่เราไปกินตามร้านเนี่ยเขาเหมือนแบบเขาแข็งมาก
อื
เอ๊ะเราก็ว่าเออของเราเนี่ยเราทำมาตั้งแต่เด็กเรากินแบบนี้มาตั้งแต่เด็กมันนิ่มๆไงพ่อสอนมา
ม อาๆ
เราก็เลยรู้ว่าอ๋อของเรามันแตกต่าง
เนื้อแป้งตะโก้เรานิ่ม
เนื้อแป้งใช่
กะทิเราหวานมัน
หวานมันแล้วตัวของเผือกเนี่ยเวลาเราเมื่อก่อนเนี่ยเราทำเผือกอย่างเดียวนะมันจะเน้นเผือกเราเป็นคนที่ชอบกินเผือกเราใส่เผือกเยอะ
ค่ะๆ อ๋อไม่หวงเครื่อง
ไม่ห่วงใช่ไม่ห่วงเครื่อง มันก็เลยแบบว่า
เออๆ
มันก็เลยแตกต่าง
ด้วยรสชาติด้วยคุณภาพแต่เห็นบอกว่าตะโก้ของพี่พิมพ์ใจนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีหน้าด้วย
ใช่ค่ะ
ฝรั่งเขาบอกท็อปปิงมีอะไรแล้วหน้ามาจากไหนมาได้ยังไงอะ
อา หน้าเนี่ยมันมาตอนหลังก็คือทีแรกเราก็มีแค่ เผือกสาคูแห้วข้าวโพด
ข้าวโพด เบสิกพื้นฐานพื้นฐาน
สีเบ พื้นฐาน ตอนหลังนี่เหมือนแบบพอขายๆไปแล้วเหมือนแบบ ลูกค้าก็ถาม ว่าอันนี้อะไรอันนี้อะไรเราก็เริ่มมาคิดว่าเราน่าจะมีอะไรมากกว่าอย่างงี้นะ
อืมๆ มากกว่าสีรสสีหน้านี้
น่า ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้เราขายขนมหวานเนี่ยเรามีทับทิมกรอบด้วย
อื
เราก็เลยคิดว่าเอาทับทิมกรอบมาใส่ดีไหม
ม ทับทิมกรอบมาใส่หน้าขนมตะโก้กะทิ
ตะโก้ ก็มาดัดแปลงให้เป็นตัวตะโก้ใช่ตัวราดก็คือ
ตัวราดตัวปิด ม
จากที่เราเอาตัว ตะโก้สีเนี่ยไว้ด้านล่างแล้วเอากะทิด้านบนใช่ไหม
ใช่ๆ
เราก็เปลี่ยนเป็นเอากะทิไว้ด้านล่างแล้วก็เอาขนมสีๆไว้ด้านบน
เปลี่ยนหน้ามันแปลงโฉมใหม่
เปลี่ยนหน้า แปลงโฉมใหม่ให้แบบว่าดึงดูดเด็กๆด้วย
อ๋อคือปกติคุณผู้ชมที่เคารพกะทิตะโก้กะทิเนี่ยเราจะรู้เลยอย่างที่พี่พิมพ์ใจบอก1ข้าวโพด
ข้าวโพด
2เผือก3แห้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรนะพี่มันจะมีอยู่3-4 หน้ามาตรฐาน
อ่า แห้วข้าวโพดสาคู
ตะโก้เผือกแห้วตะโก้เผือกแห้วสาคูและอันใหม่ ที่พี่พิมพ์ใจคิดค้นมามีหน้าอะไรเพิ่มอีก
มีฟักทอง
ฟักทอง
เม็ดแปะก๊วย
ว้าว
เม็ดบัว
เม็ดบัวอุ้ยน่ากิน
แล้วก็
แห้ว
แห้วมีแล้ว
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบมันม่วง
ว้าวมันม่วงด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วก็เราก็มีอีก2ตัวที่เราทำมาตั้งแต่เดิมแล้วก็คือเปียกปูนกะทิสดเป็นใบเตยแล้วก็เปียกปูนโบราณที่มันเป็นดำๆ
เอามาผสมกัน
เอามาเป็น
ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าหมดเลย
แสดงว่ามันเป็นตะโก้กะทิสดผสมเปียกปูน
อ่า
หรือว่าราดเฉย
ตัวตะโก้อะเรามีหน้าของมันอยู่แล้ว
ๆจ้ะ
แล้วเราก็มีเพิ่มมาอีกก็คือเอากะทิไว้ด้านล่างแล้วเอาเปียกปูนไว้ด้านบน เพื่อที่ว่าแบบว่าเมื่อก่อนเปียกปูนเราจะตัดเป็นชิ้นๆแข็งๆใช่ไหม
ได้กินสองอย่าง ใช่ใช่ใช่
อันนี้เราก็ใช้ช้อนตักนิ่มๆได้เลย
กินง่ายขึ้น
ก็กินง่ายขึ้นก็ใส่กระทงก็ใช้ช้อนตักเลย
ว้าว ท่านผู้ชมคะถ้าอย่างที่พี่พิมพ์ใจเล่าให้ฟังนะดิฉันว่ากูรูด้านการตลาดมาให้คะแนนเต็ม10เลยในเรื่องของความแปลก การคิดค้นอะไรที่แปลกกว่าคนอื่นไม่ใช่แค่คุณภาพนะความแปลกด้วยแล้วตอนที่เราลองขายเนี่ยลูกค้าก็สงสัยไหมว่าอะไรยังไงพี่พิมพ์ใจมีวิธีชวนเขาให้ทดลองชวนเขาให้ทดลองยังไงคะ
ก็คุยว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบอันนี้นะลองดูนะของเราแล้วก็คือเราจะเชิญชวนลูกค้า
เชียร์
เชียร์ลูกค้า เหมือนว่าลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้ามาถึงก็จะถามเลยว่าอะไรขายดี
อืมใช่ๆถูกต้อง
ใช่ไหมเขาจะถามเลยว่าขายดี
อันไหนอร่อยสุด
อะไรส่วนบอกว่าถ้าถามแม่ค้าแม่ค้าจะบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง
เออทำไมแม่ค้าก็ชอบตอบอย่างเงี้ย
<laughs>
เราคนซื้อก็จะบอกอ้าวถ้าป้าพูดอย่างงี้หนูก็ต้องซื้อป้าทุกหน้าแล้วสิเนี่ยเออ
อาใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคไง
แล้วจริงขอโทษนะแอบถามสองคนนะแล้วหน้าไหนขายดีสุดเอาอย่างงี้หน้าไหนที่คนไทยชอบซื้อ
เผือก เผือก
อ๋อคนไทยชอบซื้อตะโก้เผือก
เผือกกับสาคู
มันเบสิกอะเนาะมันพื้นฐานอะ
มันเป็นเบสิกมันเป็นเหมือนแบบรู้จัก แล้วที่
คุ้นเคย
คุ้นเคยใช่มันเป็นอะไรคุ้นเคยบางคนเนี่ยเขาไม่บอกว่าเผือกด้วยนะ
อืม
เขาจะบอกเลยว่าเขาเอาตะโก้
เอาแค่ตะโก้ก็ต้องเข้าใจแล้วว่ามันคือตะโก้เผือก
ใช่ ถ้าเราไม่เข้าใจคำถามลูกค้าเนี่ยนะลูกค้าก็จะงงไปตอบไม่เป็นด้วยนะ
เออเนาะ
เวลาลูกค้าเอาตะโก้อะ
พี่พิมพ์ใจก็ถามตะโก้อะไรคะ
เนี่ยลูกค้าจะงง
ลูกค้าก็เริ่มงงเอ๊ะตะโก้มันมีอย่างอื่นด้วยเหรอก็ตะโก้ก็ต้องเผือกสิ
ใช่ เราก็จะต้องบอกเด็กที่ร้านว่าถ้าพูดว่าลูกค้าพูดว่าตะโก้ก็จะเป็นเผือก
อ๋อ
เป็นเผือกกับสาคูเนี่ยเป็นหลัก
อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับลูกน้องเรา
ต้อง ใช่ต้องบอกเด็กไว้บางทีบอกว่า
อืม
เด็กก็บอกก็นี่มันตะโก้ทั้งหมด
เออใช่
แต่เด็กเขาก็ไม่เข้าใจนะเขาจะแต่นี่พอจะไปเถียงกับลูกค้าเนี่ย
อา
ก็ไม่ดีแล้วไม่ควรเราก็ต้องบอกว่า
ไม่ควรไม่ควร
ก็หยิบเลย
แสดงว่าพี่พิมพ์ใจอยากจะบอกว่าเราคนขายของนะคุณผู้ฟังที่เคารพเราต้องพูดภาษาเดียวกับคนซื้อ
ใช่อะ
ถ้าคนซื้อบอกตะโก้เฉยๆหมายถึงตะโก้เผือกอย่าไปเถียง
ใช่
อย่าไปสงสัยอย่าไปมีปัญหาก็นั่นแหละตะโก้เผือกเลย
อย่าไป นั่นแหละก็หยิบไปเลยอย่าไปเถียงว่ามันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์อะเพราะลูกค้าปิดการขายแล้ว
หยิบไปเลย อืม ใช่เขาซื้อแล้วจะเอาอะไร
ใช่เขาปิดการขายแล้วก็หมายว่า เอาตะโก้4กล่อง
เอาเลย
อันนี้เขาปิดประการขายแล้วนะ ทำความเข้าใจกับลูกค้าแล้วหยิบเลย
ใช่ไม่งั้นจะถึงวันละแสนเหรอคะ
แล้วไม่
<chuckles>
แล้วลูกค้าถ้าลูกค้าสงสัยอย่างอื่นต่อเราก็บอกอันนี้ก็อร่อยนะพี่ลองไหม เราก็ต้องไปต่อแบบนี้อะ
เขาเรียกว่าต่อยอดขายต่อ
ต่อยอดใช่ต่อยอด
แล้วในเรื่องของการทำของขนมไทยขายอะนะคะท่านผู้ชมถ้าทำสมัยก่อนบอกว่า120กระทง
120กระทง
120กระทงไหวอยู่แต่ว่าเวลาที่เรายอดขายขึ้นน่ะพี่พิมพ์ใจแล้วมันก็ต้องทำเยอะขึ้น
ใช่
พี่ทำยังไงเวลา
เราก็มา
สถานการณ์อย่างนั้น
พอเหมือนว่าอย่างอาทิตย์นี้ใช่ไหมมันพอขายแล้วเราไม่พอขายเงี้ย
อืม
วันจันทร์เนี่ยเราก็จะต้องวางแผนกันใหม่แล้ว
อือฮึ
ว่าไอ้ที่ทำตอนอาทิตย์ที่แล้วอะเราทำอย่างงี้มันไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยน วิธีการ
เช่น
จากกระทงเนี่ยเราเคยเย็บกันเอง
อ๋อ
จากวันจันทร์ถึงศุกร์เราเย็บจันทร์ถึงศุกร์เราไม่ทำอะไรเราเย็บกระทงเนี้ย ตอนหลังเราก็เปลี่ยน
ไปซื้อเลยเหรอคะ
ไม่อะ
อ๋อ
หาคนมาช่วยเย็บ
อ๋อจ้างคนมาช่วยเย็บ
จ้างคนมาช่วยเย็บแล้วก็สอนเขาอย่างงี้
เออ อ
ก็สือนเขาแล้วก็จ้างเขาเย็บ
ม อันนี้คือเรื่องของกระทง
กระทง
แล้วเรื่องวัตถุดิบเราต้องเตรียมการอะไรเพิ่มไหมกะทิน้ำตาลแป้งข้าวโพด
เนี่ย ก็เตรียมแล้วก็จะไป เดินหาแบบว่ากว่าจะได้ร้านประจำจนทุกวันเนี้ยเราเปลี่ยนมาเป็นสิบสิบรายแล้ว
อือฮึ อ๋อ
กว่าที่คือหนึ่งเลยขนมตะโก้เนี่ย หัวใจของเขาก็คือกะทิ
ค่ะๆ
ถ้ากะทิเนี่ยเราไม่หวานมันไม่เข้มข้นอ่ะ
อือฮึ
มันใช้ไม่ได้
ค่ะ
เราก็มาลองร้านนี้ร้านนี้จนเราได้
อ
แล้วเราก็พอเราได้เสร็จเราก็ทำความเข้าใจกับร้านว่า
ืม ค่ะๆ
เรามีความต้องการแบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็คุยกับร้าน
อืม ก็เรียกว่าติดต่อคู่ค้าประจำ
ใช่ต้องคุยกันทุกอย่างอะ แม้กระทั่งไปซื้อข้าวโพดเนี่ย
เออๆ ค่ะ
เราก็เลือกร้านพอเราเลือกร้านเสร็จเราก็คุยกับเขานะเราต้องการประมาณนี้นะ
สเปกนี้นะอืม
ใช่ แต่คือเราไม่ได้เป็นเรื่องมากกับเขานะเราก็แบบว่าคุยว่าแบบนี้แบบถ้าของมันไม่มีเนี่ย เราก็
ทำยังไงคะ
ถ้าของมันไม่มีเนี่ยเราก็จะสั่งของเขาว่าน้อยหน่อย
อ๋อแล้วไปเอาของคนอื่นมาผสม
ไปเอาของคนอื่น มาแทนอย่างนี้
อ๋อโอ้โฮอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการบริหารวัตถุดิบ
ใช่
เนาะมันไม่พอมันก็ต้องเอาเจ้าอื่น
ก็ ไม่ง่ายนะ
มันยากยาก
ไม่ง่ายเพราะว่าบางทีเราควบคุมไม่ได้ไงผลผลิตพวกเนี้ยแต่ตั้งหลังนี่การเกษตรเราดีขึ้นนะ
เออๆ ค่ะ ก็คือพวกข้าวโพดถั่วแห้ว
ใช่
มันม่วงไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่
ไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวนี้
ของไม่เคยขาดตลาด
ไม่เคยขาดตลาด
แล้วเจอของแบบของขึ้นราคาเหมือนหมูไหมแต่พวกเราไม่ได้ทำของคาวอะนะแต่ว่ากะทิ
มี
น้ำตาลแป้งเคยเจอไหมแล้วพี่ขึ้นราคาไหม
ไม่ขึ้นนะ
อ๋อเหรอดีจัง
คือสมัยก่อนเนี่ย กะทิเนี่ยมันอยู่โลแค่ที่เราขายแรกๆมันแค่โลละ 40
20 40เออ
ตอนนี้มัน8แล้ว
โอ้โฮ
มันเท่าตัวแล้วแต่สมัยนั้นเราขาย10
ใช่ๆเดี๋ยวนี้เราขาย
บาทไง 15
อาก็สมเหตุสมผลมันจำเป็นต้องขึ้นราคา
มันก็จะ ก็เราก็ยืนพื้นอยู่อย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่างในเรื่องของอันนี้คือกระบวนการผลิตนะคะเรื่องของการขายอันนี้น่าสนใจพี่พิมพ์ใจนอกเหนือจากที่คลองลัดมะยมแล้วพี่พิมพ์ใจมีวิธีขายตะโก้อีกยังไงมีขายออนไลน์ไหมพี่
นาน มีทางเพจอะ
อ๋อเหรอ
ลูกค้าก็สั่งทางเพจแล้วก็ ถ้าอยู่ไม่ไกลก็จะให้ LINE MAN LINE MAN ส่งใช่
อ๋อ
ลูกค้าก็จะติดต่อมาทางเพจ
ค่ะๆ
แล้วตอนหลังนี่ลูกค้าเมื่อก่อนเนี่ยเราขายแค่เสาร์อาทิตย์
อือฮึ
ตอนหลังนี่ลูกค้าก็มาถามว่าทำไมไม่มีวันธรรมดา
อืมใช่
ทุกวันนี้เราเปิดทุกวันแล้ว
ขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์
จันทร์ถึงอาทิตย์
ตะโก้กะทิสดแม่พิมพ์ใจ
ใช่อ่ะ
ซื้อผ่านเพจได้
ผ่านเพจได้แล้วหน้าร้านก็มีตอนนี้มีอยู่ที่คลองลัดมะยมกันแต่ไม่ใช่อยู่ในตลาดเราจะเดินออกจากตลาดมาประมาณ100
อ๋อ
เมตร
เจอเลย
เจอเลยเพราะว่าในตลาดเนี่ยเขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ไง
อ๋อเราขายทุกวัน
เราขายทุกวันเราก็เลยขยับร้านออกมาอยู่ด้านนอกแต่ร้านในตลาดเสาร์อาทิตย์ก็ยังเปิด
ก็มีแล้วอย่างที่เราขายที่ตรงใกล้ๆตลาด
ก็เปิด
ตลาดน้ำลัดมะยมอะนะคะแต่ว่าอยู่ข้างหน้านะคุณผู้ชมยังไม่ต้องเข้าไปตลาดเนี่ยขายจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
จ้ะ ใช่อ่ะ
แล้วกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ตรงนั้น ลูกค้ามารับของตั้งแต่ตี 5ประมาณถึงเที่ยงถึงบ่ายอ่ะ
ถึงเที่ยงถึงบ่าย
ประมาณบ่ายโมงอ่ะถึง
อันนี้คือเรียกว่าพยายามหาจุดจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น
ใช่อ่ะ
คราวนี้ในส่วนของทางเพจเนี่ยใช้เพจชื่ออะไรพี่
ขนมตะโก้แม่พิมพ์ใจ
ตรงๆเลย
ใช่อ่ะ
พิมพ์เข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชมขนมตะโก้แม่พิมพ์ใจ
ขนมตะโก้ ถ้าขึ้นคลองลัดมะยมมันก็จะขึ้นมาเลยก็จะมีหน้าขึ้นมาเลย
อ๋อ แล้วเวลาที่เราส่งของที่เป็นแบบดิลิเวอรีอะนะพี่พิมพ์ใจคุณผู้ชมต้องนึกนะว่าตะโก้หน้ามันแบบต้องทะนุถนอมนะใช่ไหมขนมตะโก้นี่มันอ่อนโยนอ่อนนุ่มแล้วพี่ทำยังไงอะพี่
จ้ะ ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็มีกล่องมันจะมีกล่องเป็นหลุม
มันจะเละไหม
เป็นหลุมแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาแล้ว LINE MAN เขาก็จะมีกล่องของเขาอีกทีหนึ่งอะแล้วเราก็ใส่ถุงเนี่ยมัด
อ๋อ อาใช่ๆล็อกแน่นๆเลย
ล็อกแน่นๆแล้วเขาก็บอกให้เขาระวัง
มันจะไม่กลิ้งมันจะไม่ไหลมารวมกันระหว่างตะโก้เผือก
ไม่ไม่ ไม่อะเพราะมันมีหลุม
วิ่งมาหาตะโก้ข้าวโพดไม่นะ
ใช่ไม่อะเพราะมันมีหลุมไงกล่องมันเป็นหลุมมันเป็นล็อกไว้
เออ อ๋อมันล็อกไว้ อืมค่ะ
เป็นกล่องหลุม
มีอย่างหนึ่งที่ปุ๊กสงสัยมากเลยมีหลายคนบอกว่า ชอบขายอาหารเพราะว่ายังไงคนก็ต้องกินต้องใช้คนต้องกินไม่ใช่ใช้อันนี้ชนะเลิศแต่ประการหนึ่งที่เขาเป็นข้อห่วงกังวลคุณผู้ชมที่เคารพคุณผู้ฟังที่เคารพก็คือเรื่องของการเก็บไว้ไม่ได้นานถ้าหากเป็นของสดขอโทษครับของสดไม่ใช่สดธรรมดาสดกะทิคุณผู้ชมพี่พิมพ์ใจมีวิธีการดูแลยังไงอะเพราะว่าขนมเรามันพิเศษอะ
ใช่ค่ะ ขนมเนี่ยเราจะบอกลูกค้าเลยว่ามันเป็นอาหารสด
อืม
มันก็จะเหมือนกับข้าวทั่วไปมันไม่สามารถเก็บได้
อ๋อ
เราก็จะทำวันต่อวัน
ค่ะ
ถ้าลูกค้าจะบอกว่าซื้อไปเก็บได้ไหมเราก็จะไม่แนะนำ
อ๋อ
เราจะบอกเขาเลยว่าไม่แนะนำให้เอาไปเก็บ
เก็บเอาซื้อไปวันนี้ปุ๊กซื้อจากพี่พิมพ์ใจแล้วปุ๊กแช่ตู้เย็นพรุ่งนี้กินได้ไหม
ถ้า ก็ กินได้อยู่ก็จะได้2 วันแต่รสชาติ
อ๋อ เต็มที่
มันก็จะไม่เหมือนเดิม ลูกค้าก็ต้องยอมรับว่าถ้าจะไปเก็บ รสชาติมันจะไม่เหมือน
จะอร่อยน้อยลงนิดหนึ่ง
อร่อยน้อยน้อยลงแต่บางคนเขาก็บอกเขาชอบแบบนั้น
อืม ชอบเย็น
เย็นๆบางคนบอกเขาเอาไปใส่ช่องฟรีซ
ๆอา
แล้วเอามากินเหมือนไอติมเขาบอกอย่างงี้
เออๆก็น่าจะอร่อยนะปุ๊กว่าได้นะได้นะ
เออก็ลูกค้าบอกว่าเอาไปใส่ฟรีซนะแล้วมันเหมือนไอติมเลยเขาบอกอย่างงี้ มันก็อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าอยากจะเอาไปแบบไหนเนาะ
เออๆๆ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราทางร้านเราเราจะบอกเลยว่าเป็นของสดเราไม่แนะนำให้เก็บ
เขาเรียกว่าเอาที่สบายใจ
ใช่
คุณอยากเก็บก็เก็บ
<chuckles>
แต่ถ้าเป็นแม่ค้าเชียร์ว่าซื้อวันนี้กินวันนี้ค่ะซื้อวันนี้กินวันนี้อร่อย
หรือว่าถ้าลูกค้าจะใช้ของพวกเนี้ย สั่งเราไว้แล้วมาเอาพรุ่งนี้ดีกว่า
แล้วอย่างเราขายอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมเนี่ยเวลาถ้าเกิดคนเขาจัดงานหรือเขาต้องการใช้แล้วเขาอยู่ในกรุงเทพอะ เราส่งกันยังไงอะพี่พิมพ์ใจ
ถ้าสั่งจำนวนมากๆเราก็มีรถไปส่ง
อ๋อสั่งจำนวนมากๆมีรถไปส่งอืม
ใช่ ถ้าแบบว่าคนกินทั่วไปก็เป็น LINE MAN ใช่ไหมแต่ถ้ามาลูกค้าสั่งเป็นหลายๆร้อยชิ้นอย่างเงี้ย
ค่ะๆ ค่ะ
หรือว่าจะแพ็คเป็นใส่ถ้วยพลาสติกหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
เพื่อสะดวกในการขนส่งอะไรเงี้ยเราก็ทำให้ได้หมด
อืมพี่พิมพ์ใจคิดว่าการที่เราขายดีเป็นแบบเป็นยอดต่อวันเคยทำได้ถึงเป็นหลักแสนเนี่ย เพราะว่าอะไรถ้าหากใครอยากขายขนมไทยได้เป็นหลักแสนต่อวันเหมือนเราพี่พิมพ์ใจอยากบอกเคล็ดลับกูรูยังไงคะ
หนึ่งเลยคือรสชาติ
อือฮึ
คือลูกค้าต้องซ้ำ
ต้องมากินอีกกินแล้วกินอีก
เหมือนแบบว่า คือแบบกินแล้วพอนึกถึงแล้ว เอ๊ะถ้าจะกินขนมตะโก้ต้องไปที่นี่นะเพราะว่ามันไม่มีที่อื่นมันไม่เหมือนที่อื่น
อืม
เราต้องรู้ว่าลูกค้ากินซ้ำได้ถ้าลูกค้ามาซ้ำเมื่อไหร่เนี่ยเราจะดีใจมากเลย
อาติดใจ
นะ ใช่เพราะว่า เหมือนเราอะถ้ามันไม่อร่อยเราก็ไม่ซ้ำถูกไหม
อือฮึๆ
เราก็จะไปบอกต่อมันก็จะเสียหายไปมากมาย
เออ
เราจะใส่ใจทุกชิ้นอะ
ๆนี่คือเสน่ห์ของขนมตะโก้กะทิสดของแม่พิมพ์ใจ
ใช่ค่ะ
ใส่ใจทุกชิ้น
ใส่ใจทุกชิ้น
คนเขาเลยกลับมารอบ2รอบ3รอบ4รอบ5จนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วทุกวันนี้เราก็ขายอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ผ่านเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กแล้วก็ทางตลาด บางครั้งเราก็จะมีเข้าไปจัดบูธในเซ็นทรัล
อ๋อมี
เวสเกตไม่ได้มีงานเหมือนว่าเราจะทำสัญญาทีละ3
งาน อืม
เดือน
อ๋อ
นี่ก็เพิ่งจะหมดสัญญาไปที่เวสเกตเพิ่งจะออกมา
เดี๋ยวจะไปอีกใช่ไหมคะ
ก็ต้องรอจังหวะเพราะช่วงนี้มันเงียบไง
อ๋อเอาล่ะงั้นขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยได้ไหมคะเผื่อใครฟังรายการ106กูรูทอล์กตัวนี้อยากจะชวนชิมหรืออาจจะรับไปขายก็ไม่รู้แล้วแต่ติดต่อได้ที่หมายเลขอะไรคะพี่
093 0 023 7546ค่ะ
ค่ะ 093
023
023
7546ค่ะ
7546นะคะคุณผู้ฟังคะอันนี้เป็นประสบการณ์จริงๆของพี่พิมพ์ใจทำแล้วแล้วก็สำเร็จด้วยนะคะเราเลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะเพราะว่ากูรูด้านขนมไทยมาเองเลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่พิมพ์ใจอย่างยิ่งสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ